สวัสดีครับคุณผู้ชม ผลการออกรางวัลหวยฮานอย ฮานอยพิเศษ งวดวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันยี่สิบสาม รางวัลเลขสองตัวล่างเลขที่ออก เก้าแปด เก้าแปด รางวัลเลขสองตัวบนเลขที่ออก สามสอง สามสอง รางวัลเลขสามตัวบนเลขที่ออก ห้าสามสอง ห้าสามสอง และนี่เป็นผลการออกรางวัลหวยฮานอย ฮานอยพิเศษ งวดวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โชคดีมีชัยกันทุกท่านนะครับ ถูกหวยฮานอย ได้รับเงินกันทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ติดตามด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ กับผลการออกรางวัลหวยฮานอยปกติ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ กลับเข้ามาติดตามรับชมกันอีกครั้ง สำหรับครั้งนี้นะครับ สวัสดีครับ